สวัสดีจ้า ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฮังหนู Channel มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวแลงอีกแล้ว ซุปบักมี่ สิซุปบักมี่ ได้บักมี่มา ใส่ปลาทู แล้วก็นี่หอม พริกหอม เฮาสิเอาไปคั่ว ไป เฮาไปต้มบักมี่ก่อน นี่ลง ต้มบักมี่ก่อน ปลาทูนี่ต้มพร้อมเลยเนาะ หรือว่าจะทอดก็ทอดเอาดีกว่า ต้มบักมี่ก่อน แล้วยังมาทอดปลาทู ต้มขนุนสุกแล้ว นี่ วันนี้เราจะทอดปลาทูกับคั่วพริกเด้อจ้า ทอดปลาทูก่อน ทอดปลาทูใส่ซุปบักมี่ โอ้โห ปลาทูหัวขาด ทูไม่เสียเลย สุกแล้ว มาคั่วพริกก่อน คั่วพริก หอมแดง กระเทียม คั่วพริกให้สุกก่อนนะ ค่อยมาดูกัน ตำกันเลย แล้วสิลวกผักพร้อม ลวกดอกหอม พริกเอาน้ำมันคั่ว พริกกระเทียม มาซุปบักมี่กัน ตำพริกกับกระเทียมกัน ตำให้ละเอียด หอมลง ซื้อน้ำปลาใส่เกลือแทน แล้วได้หมด โอ้ย หอมกระเทียม ใส่ปลาทูตัวหนึ่ง ไม่พอโตหรอกเนาะ ครึ่งโตก็พอ มันอยู่แล้ว อ่ะ ตัวหนึ่งลูก แล้วก็เอาบักมี่ใส่เลยนะจ๊ะ บักมี่อันนี้เขาต้มบ่ค่อยเปื่อยปานใด ต้มโดนไปเลย มันก็จะออกแข็งๆ ยังร้อนๆ อยู่เลย ออกนานแล้วยังร้อนอยู่เนาะ เออ มันร้อนจัง เอาออกตั้งนานแล้ว เอาออกตั้ง ตำ มายั่ว ยั่ว ยั่วกันเลยแบบนี้ ต้มบ่ค่อยเปื่อยปานใด ต้มโดนอยู่เด้ล่ะ แต่บักมี่เขาปอกแช่มา เขาอันนี้ฟอกสีมันนะ ก็เลยเป็นจั่งซี้ แต่ว่าก็เปื่อยอยู่ ใส่แป้งนัว ใส่ส่ำนี้ก็นัวแล้ว น้ำปลาร้าเหยาะ น้ำปลาร้าต้มเฮาก็มี แต่ว่าอันนี้เหยาะก่อน หอม น้ำปลาร้าใส่หอมห่วยๆ เลย มีน้ำจักหน่อย ใส่ผักเลยจ้า เอ้า แม่ค้างหม้อไว้ว่าสิลวกผัก ใส่ผักแล้วเฮาก็มายั่วต่อบัด ผักมีส่ำนี้ล่ะ ซื้อได้ส่ำนี้ผัก <laughs> ผักเพิ่นเบิด ร้านค้าก็ได้ ส่ำนี้ก็ได้ดอกเนาะ ตามมีตามเกิดจ้ะ กินง่ายๆ ไม่ต้องเรื่องเยอะ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ส่ำนี้ก็ถือว่าหรูหราแล้วจ้ะ หรูหราหมาเห่าแล้วจ้ะ ชิมเบิ่ง สุดยอดเลย แซ่บ ซุปบักมี่ใส่ปลาทู ผักโรยหน้าก็บ่มีดอกจ้า ซื้อบ่ได้ ซุปบักมี่แซ่บๆ ดอกหอมลวก มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน หวาน ต้องเสียงแตง ข้าวเจ้ามึง สวยก็สูงแบบ เหลืองๆ กับข้าวเจ้าก็แซ่บ ดอกผัก มาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน แม่นข้าวแลงข้าวดึก มีแต่หลงว่าข้าวแลง แซ่บๆ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียว ซุปบักมี่ อิ่มแล้วท่านผู้ชมจ๋า ซุปบักมี่ใส่ปลาทูแซ่บๆ กินกับอันดอกหอมแม่หวานกับแตง ข้าวเบิดจานหนึ่งพอดี กับข้าวเจ้า ข้าวเหนียวบ่มีมื้อนี้ หุงข้าวเจ้า เอาละ มื้อนี้ก็จบคลิปแล้ว มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel นี่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า ขอกำลังใจหลายๆ นี่เด้อจ้า ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า